ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกถึงการปลูกต้นไม้บนหลุมศพนะครับ แรกๆก็มันเป็นเหมือนอาถรรพ์นะครับ ปลูกยากครับ จนผ่านไปนะครับ แม่ผมตายพฤษภา ตายวันที่ 13 พฤษภา 64 ครับมาฝังวันที่ 14 พฤษภา 64 นะครับ การปลูกต้นไม้บนหลุมศพมันก็ถือว่าปลูกยากนะครับ มันเป็นเหมือนอาถรรพ์ครับ ว่าจะปลูกให้งามเนี่ยมันยากมากเลยครับ เพราะว่าแรกๆนะครับ ถ้าใครเคยดูของผมนะ ปลูกไปมันก็จะเหมือนเหี่ยวตายครับ มันเป็นดินเหนียวครับ เหมือนว่าเป็นอาถรรพ์ครับ แต่สักวันหนึ่งถ้าเราตั้งใจจริงนะครับ การปลูกต้นไม้ของเราก็จะสำเร็จแบบผมเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุเหร่าเกาะขุนเณรนะครับ วันนี้ก็เอาปุ๋ยแล้วก็ ซื้อต้นไอ้นี่มาแซมให้แม่หน่อยนะครับแม่ผมเป็นคนชอบต้นไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นสนครับ แล้วก็มีไอ้นี่ครับ ต้นไม้ที่ปลูกในหลุมศพนะครับแนะนำนะครับ ให้เป็นไม้ทนแดดนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธรักษาครับ ดอกเข็มครับ ต้นเข็มก็จะทนครับ แล้วก็มีดอกนี่ครับ ส่วนมากผมก็จะเป็นปลูกไม้ที่มีดอกหมดเลยนะครับ เนี่ยมันก็ออกแล้วนะครับ ไอ้ข้างๆเนี่ยนะครับ ที่เป็นดอกไอ้นี่นะครับเนี่ยมันก็มีหลายสีครับ เนี่ยผมจะบอกให้ครับ ผมก็มาบ่อยนะครับ หวังว่าแม่ผมคงชอบนะครับ แม่ผมเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ด้วยครับ